ตอนที่ 3133 ลำพัง ยามพลบค่ำของวันนี้หาได้ยากที่เฟิ่งจิ่วจะหยุดพักซ้ำยังย่างเนื้อสัตว์ป่าให้พวกเขากินอีก ตอนนี้ทั้งสามบาดแผลเต็มตัว สภาพอเนจอนาถอย่างมาก เส้นผมสีหมึกที่รวบสูงยุ่งเหยิง มีกระทั่งปล่อยผมหลุดลุ่ยลงมา หัวยังมีใบไม้ติดมาด้วยเสื้อผ้าเปื้อนย้อมไปด้วยสีแดงจากเลือด ถูกกิ่งไม้เกี่ยวจนขาดบ้าง ถูกกรงเล็บของสัตว์ร้ายข่วนจนขาดบ้าง รอยแผลมากมายยังไม่ทันตกสะเก็ดก็ได้แผลใหม่มาแล้ว สภาพของพวกเขาไม่เหลือเค้าของคุณชายตระกูลผู้ดีเหมือนที่ผ่านมาแม้แต่น้อย ข้าไม่เคยใส่เสื้อผ้าที่สกปรกขนาดนี้มาก่อนหลินเฉิงจินพูดติดตลกพูดพลางพันแผลที่แขนไปพลาง นี่เพิ่งจะผ่านไป2 วันก็ได้แผลมากมายขนาดนี้แล้ว แม้แต่การฝึกของท่านอาจารย์ก็ยังไม่โหดเท่านี้ซีดมูหลิงกระตุกโดนแผลที่แผ่นหลังเขาสูดปากก่อนหันไปพูดกับเผยจือเซียนว่าช่วยหน่อยโรยยาลงบนแผลที่หลังข้าที เผยจือเซียนรับยาไปและช่วยเขาโรยลงบนแผลพางเอ่ยว่าแผลนี่ลึกพอสมควร วันหน้าคงทิ้งรอยแผลเป็นไว้ รักษาชีวิตไว้ได้แล้วก็ดี มีรอยแผลก็ไม่เป็นไรหรอก มู่หลิงไม่สนใจอย่างไรก็ไม่ใช่ผู้หญิง เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องรอยแผลเป็นอยู่แล้ว กินก็มาหั่นเองกินอิ่มแล้วรีบพักผ่อนให้เต็มที่เล่า เฟิงจิวบอกก่อนจะสั่งอสูรน้อยสองตัวไปเฝ้า ระวังอยู่รอบๆ ส่วนนางก็มานั่งกินเนื้อย่างอยู่ข้างกองไฟ หลังจากทำแผลเสร็จทั้งสามคนก็ฉีกเนื้อย่างกินอย่างอร็ดอร่อย ท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขานั่งล้อมรอบกองไฟ บางคนก็นั่งพิงต้นไม้เพื่อพักผ่อน กระทั่งเช้าตรู่ของวันต่อมา ฟ้าเพิ่งสว่างชายหนุ่มทั้งสามที่เพิ่งกำลังหลับสบายอยู่ก็ถูกปลุกให้ตื่น เพื่อมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อ โดยพลังของพวกเขาสามารถฝ่าผ่านฝูงสัตว์ร้ายที่อยู่ตรงตีนเขาหลบเลี่ยงอันตรายที่อยู่ในป่าได้อย่างสบาย จนมาถึงหน้าผาแห่งนั้นในที่สุดเฟิ่งจิ่วเงยหน้ามองเห็นว่าจุดที่พวกเขากำลังยืนอยู่เป็นพื้นที่กึ่งเนินเขา และอีกด้านหนึ่งของหน้าผาเมฆหมอกลอยคอเขาทำให้ไม่สามารถมองเห็นก้นเหวได้ พวกเจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน นางหันไปกำชับสามคนข้างหลังระวังตัวด้วย ทั้งสามเอ่ยพวกเขาไม่ได้ตามนางไป สิ้นเสียงก็เห็นนางเขย่งปลายเท้าเหินตัวขึ้นไปเหยียบเมฆ มุ่งหน้าไปยังสันเขาของหน้าผาแห่งนั้น เหลือเจ้าอสูรตัวน้อยทั้งสองไว้คุ้มครองพวกเขา เจ้าอสูรตัวเมียเห็นเฟิ่งจิ่วขึ้นตัวห่างออกไป ก็หันมามองเจ้ากืนเมคาก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ๆพลางถามว่า เจ้าไม่ตามไปหรือไม่กลัวว่านายท่านจะมีอันตรายหรือ เจ้ากืนเมคามองมันก่อนตอบว่า เจ้ายังไม่ไปอีก แต่ตามพวกข้าทำไม นายท่านบอกว่าจะพาข้ากลับไปด้วยข้ายอมต้องตามพวกเจ้าสิอสูรตัวเมียย้อน ในน้ำเสียงแฝงด้วยความดีใจมันมองเจ้ากืนเมคาอีกอย่าง เจ้าเป็นเพื่อนร่วมสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมา ข้าชอบเจ้า เจ้ากืนเมคาทำเสียงขึ้นจมูก เจ้ายังไม่เคยเจอที่แข็งแกร่งกว่านี้ต่างหาก แม้มีตัวอื่นแข็งแกร่งหรือร้ายกาจกว่า ข้ารู้สึกว่าเจ้ายอดเยี่ยมที่สุด เจ้าตัวเมียพูดอย่างกระมิดกระเมียน ท่าทางเอาใจสุดฤทธิ์มันขยับตัวเข้าใกล้เจ้ากืนเมคา ชายหนุ่มสามคนที่อยู่ด้วยมุมปากกระตุก หากไม่เห็นกับตาตนเองพวกเขาคงไม่รู้เลยว่าสัตว์ร้ายก็หวานเป็นด้วยเพียงแต่ อย่างไรก็ควรเห็นพวกเขาอยู่ในสายตาบ้าง พวกเขายืนทนโท่อยู่ตรงนี้ยังทำราวกับพวกเขาไม่มีตัวตน หากพวกเขาไม่อยู่ตรงนี้จะไม่ ภาพจินตนาการในหัวทำให้พวกเขาต้องกระแอมในลำคอสองสามที ก่อนจะเบนสายตาออกจากอสูรน้อยทั้งสองพลางเดินไปนั่งพักอีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่ 1134 หลีกทาง พวกเขามองไปข้างหน้าเห็นเฟิ่งจิ่วเหินตัวขึ้นไปเหยียบเมฆได้ไม่นาน สัตว์ร้ายขนาดใหญ่บินดิ่งลงมากรงเล็บสองข้างขย้ำไปทางเฟิ่งจิ่ว พวกเขาเห็นแล้วก็อดเกรงไปทั้งตัวไม่ได้ เฟิ่งจิ่วหันไปมองมันแวบหนึ่งกรงเล็บแหลมคมใกล้เข้ามา นางโฉบหลบการโจมตีก่อนพลิกตัวกระโดดขึ้นไปขี่หลังมัน ในขณะที่เจ้าสัตว์ร้ายนั่นกำลังจะโต้กลับ แรงกดดันของสัตว์เทวโบราณอันแข็งแกร่งพันแผ่กระจายออกมาข่มขวัญและกำลาบมันไว้ในพริบตา เสียงคำรามเล็กแหลมของมันดังก้องท้องฟ้า พริบตาต่อมามันก็มีท่าทางพินอบพิเทากระพือปีกบินช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ไปที่ไหล่เขาของหน้าผาลูกนั้น เสียงทรงอำนาจแฝงพลังวิญญาณของเฟิ่งจิ่วดังขึ้น นางยืนอยู่บนแผ่นหลังของสัตว์ร้ายตัวนั้นอย่างมั่นคงมุ่งหน้าไปยังหน้าผาลูกนั้น สามหนุ่มเห็นดังนั้นก็ทอดถอนใจ นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าพลังแข็งแกร่งถึงขั้นสามารถทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตยำเกรงหวาดกลัว จนจำต้องยอมทำตามคำสั่งณหน้าผาแห่งนั้นตรงไหล่เขาท่ามกลางม่านหมอกบังตา ต้นเอ็นวิญญาณนิลพันปีงอกงามอยู่ตรงนั้น เฟิงจิวหยุดที่ไหล่เขานางยืนมองอยู่บนหลังสัตว์ร้ายตัวนั้น เห็นเอ็นวิญญาณนิลพันปีแต่ละต้นงอกงามทั้งยังมีขนาดใหญ่เท่านิ้วมือ พวกมันไร้ซึ่งใบมีเพียงลำต้นที่มีขนาดเท่านิ้วมือ งอกติดอยู่ตามหน้าผา สีแดงสดประกายระยิบระยับราวอัญมณี นางเห็นแล้วก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เอ็นวิญญาณนิลพันปีจริงๆด้วยซ้ำยังเป็นต้นที่สีดีมาก เป็นของล้ำค่าหายากยิ่ง นางชื่นชมด้วยใจจริง รากและลำต้นแต่ละต้นจะเริ่มเติบโตแนบชิดติดหน้าผา รอบข้างมีวัชพืชบดบังทว่าอีกด้านหนึ่งของเอ็นวิญญาณนิลนั้นยังมีถ้ำเล็กๆที่ลึกมากอยู่ด้วย ข้างในถ้ำนั้นมีงูพิษดำเมี่ยมตัวหนึ่งกำลังนอนขดอยู่ งูพิษตัวนั้นแลบลิ้นสีแดงเลือด เสียงขู่ฟอฟอขณะจ้องเฟิงจิ๋วและสัตว์ร้ายตัวนั้นที่บินอยู่กลางอากาศอย่างระแวดระวัง งูนิลทองสัตว์เทวาระดับสามเฟิงจิ๋วเลิกคิ้วนางจ้องงูตัวนั้นก่อนเอ่ยขึ้นว่า เจ้าจะหลีกไปเองหรือจะให้ข้าใช้กำลัง เจ้างูนิลทองระดับสามตนนั้นจ้องเฟิงจิ๋วแม้มนุษย์ตนนี้ดูเหมือนอ่อนแอมาก แต่กลิ่นอายรอบตัวนางกลับทำให้มันหวาดกลัว นั่นมันกลิ่นอายสัตว์เทวะโบราณอย่างนั้นหรือทว่าพอนึกถึงยาทิพย์ที่มันเฝ้าคุ้มครองมานานหลายปี มันก็ยังไม่อยากหลีกทางง่ายๆ มันจ้องมองมนุษย์ที่ยืนอยู่บนหลังสัตว์ร้ายตัวนั้นด้วยดวงตาของอสรพิษ ยาทิพย์นี้เป็นของข้า มันพูดออกมาด้วยภาษาคนก่อนแลบลิ้นพร้อมจ้องเฟิงจิวอย่างข่มขู่เฟิงจิวยิ้มเยาะเจ้าคุ้มครองมัน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นของเจ้า เพราะวันนี้เจ้าจะรักษามันเอาไว้ไม่ได้ นางจ้องงูนิลพันปี ด้วยสายตาหยอกเย้า ข้าเห็นแก่ที่เจ้าเฝ้ามันมานานหลายปี และเจ้าเองก็เป็นสัตว์เทวะจึงอยากจะไว้ชีวิตเจ้าสักครั้ง หรือว่าเจ้าคิดจะเดิมพันชีวิตกับยาทิพย์ต้นนี้ งูนินทองได้ยินคำขู่ของเฟิ่งจิวก็ถอยหลัง มันขดตัวเข้าไปในถ้ำทำท่าทางเหมือนจะหลีกทาง เฟิ่งจิวยิ้มยิ้มก่อนตบหัวสัตว์ร้ายที่อยู่ใต้เท้า สั่งให้มันเข้าใกล้หน้าผาก่อนจะนำอุปกรณ์สำหรับขุดยาทิพย์ออกมา ตั้งใจจะขุดเอ็นวิญญาณนินพันปีต้นนั้นและย้ายเข้าไปปลูกในห้วงมิติของนางอย่างระมัดระวัง ภายหน้าหากต้องการใช้รักษาเส้นชีพจร นางจะได้นำเอ็นวิญญาณนินออกมาใช้ได้ทว่าในตอนนี้เองงูตัวนั้นกลับพุ่งออกมาอ้าปากหมายจะฝังเขี้ยวใส่เฟิ่งจิว